สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เสียงแหบเสียงแหงแหน่จักหน่อยครับ เจ็บคอมาสองสามมื้อแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอวังสะพุงครับ จังหวัดเลย มื้อแลงกะพ้อกันครับ วัดศรีอุดมวงษ์ ตำบลศรีสงครามครับ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เดินทางมาถึงแต่เช้าครับ มื้อเช้าก็แวะตลาด สดวังสะพุง พี่น้อง เอฟ ซี หลายอีหลีครับ ตอนนี้ก็ค่ำบ่ายมาแล้วก็ได้เวลาครับ เตรียมตัว เก็บของ เก็บของขึ้นรถ มื้อแลงครับ พี่น้องทางวังสะพุงก็พ้อกันได้ครับ อยู่วัดศรีสงคราม วัดศรีอุดมวงษ์ ตำบลศรีสงครามครับ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย มื้อแลงก็เสร็จจากเลยก็เดินทางต่อครับ จะไปรออยู่อำเภอพิมายครับ เป็นคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อย ประมาณสามร้อยโลครับ จากเลย ช่วงนี้ก็สองร้อยกว่าโล มาสามมื้อแล้วครับ สองมื้อ มื้อแลงสามร้อยโล ประมาณ มาถึงวังสะพุงยามมื้อเช้าครับ ประมาณสิบห้าองศาครับ อุณหภูมิ สิบห้าองศา ถ้ามาก่อนหน้านั้นก็สิเย็นกว่านี้แหน่ครับ แต่ว่าสิบห้าองศาก็ถือว่า เย็นพอสมควรครับ อากาศ สำหรับฤดูกาลนี้ก็ ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นงานแรกครับ ตอนเปิดฤดูกาลมา จังหวัดเลย
เป็นงานแรกหยัง
น่าจะเป็นงานแรกของฤดูกาลนี้นะ
บ่ที่มาเมืองเลยนี่บ่
ยังบ่ทันได้มานะฤดูกาลนี้ ถ้าจำบ่ผิดนะ
อืม
มื้อเช้าไปตลาดก็พ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็ เอฟ ซี แฟนคลับหลายครับ วังสะพุง จังหวัดเลย
ลำตะคองอยู่จังหวัดใดเกาะ
ลำตะคอง ทางมาแต่โคราช มาแต่กรุงเทพไปโคราชเด้ หม้องเขื่อนเด้
สาวลำตะคองแม่นบ่
เขื่อนลำตะคอง ช่วงมอเตอร์เวย์น่ะ เตรียมตัวเก็บของครับ เดี๋ยวรอแองจี้ หมอนอิง แม่น้อย มื้อนี้ก็พักผ่อนเต็มที่ครับ จากนี้ไปงานใกล้ๆครับ ออกไปนี่ประมาณน่าจะบ่เกินสองกิโลครับ สองหรือสามกิโล เดี๋ยวมื้อแลงถ้าเบิ่งบรรยากาศทางเมืองเลยครับ อำเภอวังสะพุง
เมืองเลยวังสะ
เอายามเว้นคือพออยู่อยู่ยามคืนคือหนาวเลยเนาะ
มื้อคืนสิบห้าองศาเดะ
เย็นชิบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย คันอยู่แถวที่มันมีเขามีหยังนี่ ยามกลางวันมันร้อนเดะ
ครับ
แต่ยามคืนมันจะเย็น น่าจะเป็นงานแรกเนาะของฤดูกาลนี้แม่นบ่ บ่ทันได้มาเดะเนาะ
เมืองเลย เมียนครับเมืองเลยยังไม่ได้มาดิ
งานแรกของฤดูกาลนี้เลยครับ
เมืองเลย
จังหวัดเลย
เมืองเลย เมืองเลยเมียงเลย
มื้อแลงนี่เห็นเพิ่นว่าจะให้ไปเทพิธีเทหล่อพระนำ
อืม
ช่วงค่ำค่ำ
ครับ
เมนูกับข้าวบ่ทันได้เฮ็ดเลยมื้อแลงนี่
เรื่องตลาดโอ้คือคักกันเนาะตลาดเนาะ
ตลาดคึกคักแรงแม่ค้า เอฟ ซี หลายอีหลีครับ
เอาเหลือผัก
ยัง เดี๋ยวขึ้นรถก่อนค่อยเอาขึ้น
ก็คือเลย
ก็ขึ้นรถพ่อก็เลยเปลี่ยนอยู่
มันสิบ่สดจะทันเอาขึ้น
เออแค่ตู้ไว้ติ
แช่ตู้ส่วนหนึ่งบ่ได้แช่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ทุกการรับชม พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำเด้อครับ ผู้ติดตามบ่ทันหลายครับ ตอนนี้เพจ เพจแซงแล้วครับ ติดตามทางเพจนำครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เพจก็ สองแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดกว่าๆแล้วครับ มารอบนี้ก็น่าจะหลายมื้อครับ กว่าจะได้กลับบ้าน จะมีมื้อ น่าจะเป็นวันที่หนึ่งครับ คิวงานออกจากระยองแล้วเป็นมื้อเดินทางครับ มี มีโอกาสสิได้กลับบ้านอยู่ มื้อหนึ่ง เพราะว่าของหลายครับ ต้องเอาของลงจากรถก่อน โอ้ บักเฟืองมันมีหน่วยงามเลยตัว
โอ้หน่วยเต็มเลยเนี่ย
ส้มหรือหวานน้อ
อื่นภาคเว้นเข้าไปอย่างก็พี่ไม้เนาะ
มื้ออื่น งานเถ้าแก่น้อยครับ อยู่พิมาย แต่ว่ายามค่ำอยู่ไสเกาะ อำเภอพลบ่
อำเภอพล
อำเภอพล
พลจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น แล้วก็โคราช สองมื้อ
ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญวัดหลวงปู่เสือวันที่ยี่สิบแปดบอสโจก็สิกลับมามื้อนั้นล่ะ
สองมื้อ ครับ วันที่ยี่สิบแปดครับ วัดป่าแสงธรรม วัดหลวงปู่เสือครับ แล้วก็มันมีเข้ากรุงเทพอยู่เดะเนาะ ไปสระแก้วแล้วก็ไประยองแม่นบ่
สิ้นเดือนบ่ ครับ
สระ
สิ้นเดือน
สระแก้ว สระแก้วแล้วก็ระยองครับ บ่ได้ บ่ได้เข้ากรุงเทพ ไประยอง
หนังคายอ้อก็ใกล้สิจบแล้วเหลืออีกบ่จักมื้อ
เร่ง
ถ่ายทำ
เร่งแป๊บเดียวเนาะ
ครับมันเฮ็ด production ใหญ่เนาะมันยืดเยื้อบ่ได้เดะเบิ่งเห็นบ่รถเครนสองคันสามคัน เอาไปถ่ายไหมคิวของสาวน้อยวันที่ยี่สิบ
ใกล้แล้วครับ
ยี่สิบนี่สิอีกอะ
ต้องมีมาถ่ายอยู่เวทีอีกวันที่เท่าใดเกาะที่เพิ่น
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวอีกบ่นานเกินรอครับ
พฤศจิกานี่ก็สิได้ชมแล้วเด้เนาะ
เร็วๆนี้ ฮ้วย บ่แม่นสิได้เอาหนังไปฉายนำ มีหมอลำนำบ่อยู่บ้านนี่
<laughs> กำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
หนัง หนังนำหมอลำนำบ่
เออแล้วซื้อลิขสิทธิ์หนังกลางแปลงไปเนาะเก็บบัตรบัดนี้
เออ เตรียมบัตร
เออ
หน้า
หนังอุ๋งอิ๋งได้อีกอ่ะ
แม่น ฉายเรื่องเดียว
แม่นนี่แหละจะได้รู้ที่มาที่ไปของครอบครัวพระเอกไปหน่อยเลย
ย้านได้มีหนังกลางแปลงอยู่แหละครับ
เออที่มาที่ไปของอุ๋งอิ๋งน้อยได้แก้วบ่ลูก
เนี่ยลูกหนีประเด็นกิฟ
เอาแทงเข้าไปเลย เอาหลอดแทงเข้าไปหั่น
เจ๋แล้ว
แก้แล้วบ่ไข่กบ สูตรไข่กบ
มันคือไข่กบไปเลยเด้
ไข่กบยามอันนั้นฝนตกใหม่ๆมันลอยอยู่ในน้ำ
อืม
นะดำๆนะ
ไข่อึ่งไข่กบไข่เขียด
ไข่อึ่งแม่นเบิดล่ะไข่
เอาเหรอ
ไข่ขินขาด
มันค่าเขียวจีพี่หมิงออนเก็บของกันเขา
เดี๋ยวสิได้ออกเดินทางแล้วครับ
นั่งยังไม่มี มา
มื้อแลงวัด วัดหยังก่อน
วัดศรีอุดมวงษ์
วัดศรีอุดมวงษ์ ตำบลศรีสงคราม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ครับ พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆแถวจังหวัดเลย วังสะพุงนี่ครับ เขตใกล้ๆเนี่ย อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจกันได้ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ